หนูก็ติดตามอยู่นะคะ ติดตามที่เขาให้สัมภาษณ์นะคะ
อ่า
ก็ก็ดีใจที่มีคนแบบชื่นชื่นชอบความแบบเคมีที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ ยังยังไม่เคยคุยกับเขาเหมือนกันหนูก็
อ่าอ่ะอ่าวันนี้มีโอกาสถามแล้วค่ะ
อ่า
เขาเขาจะประกาศยังพี่คน
นายดู
ไม่มีไม่มีไม่มี
นายดูเขินนะลูกนะ
เออได้
ก็รู้สึกสบายใจนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราเหมือนที่หนูเคยพูดว่าหนูไม่แน่ใจว่าเราสนิทกันหรือเปล่า แต่ว่าเราว่าเหมือนเขาเรียกว่าไงหลัง
เออ
ๆ เราทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็มันก็เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยอะไรกันมากขึ้น มันก็เลยแบบสบายใจแล้วก็ดีใจที่เขาเองก็รู้สึกสบายใจกับเราเหมือนกันนะคะเอาจริง
เวลาการ
ๆ เลยไหมคะ ก็มันก็มีแบบที่ที่ถ่ายทำรายการแล้วเราก็ก็เขินจริงก็มีบ้างค่ะ
เออ
สนิทค่ะ
อ่า
อ่า
ถ้าจะต้องออกมาพูดอะไรตรงนี้เลยแฟนกันคบกันหรือไม่ว่าจะอะไรก็ตามในอนาคตผมรู้สึกว่า ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันมันมันไม่ค่อยให้เกียรติเขาเท่าไหร่ ครับถ้าถ้าสมมุติจะมีอะไรขึ้นมาใช่ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อไม่อยากเจาะจงตรงนั้นมากเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เราทั้งคู่ happy แล้วก็แฟนคลับหลายๆคนก็ happy เพราะว่าหนูว่ามันเพราะมันมีความคลุมเครือเนี่ยแหละ มันมีความแบบ มันมีความสนุกสนาน มันมีความเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีความแบบเขินๆอายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะที่จะอยู่ keep อย่างนี้ต่อไปก่อนนะคะ
ผมว่าปล่อยไปดีกว่าปล่อยไปดีกว่าเพราะเพราะเพราะว่าถ้ามาพูดอะไรตรงนี้มัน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 ก็ดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่อะ
หรอแล้วพี่พี่จะไปรู้ได้ไงคะว่าเมื่อไหร่หนูจะคบกัน
มันก็ นะคะ
คือผมเข้าใจนะเข้าใจมากๆว่าว่าว่าทำไมใช่เพราะว่าเพราะว่าบางทีอย่าง
<laughs>
ล่าสุดไปออกรายการลองเดทนะครับของ Good Day ก็มานั่งดูกันแล้วก็แล้วก็ขำกันอยู่แล้วก็เห็นว่ามันก็มี
ค่ะ
moment น่ารักน่ารักอยู่ครับ
รู้รู้สึกดีที่เราก็ก็สามารถแบบว่าเขาเรียกว่าไง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับที่บ้านเขาได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเจอก็ถามไถ่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีส่วนมากจะแบบคุยกันเรื่องของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะ
แม่ปิ่นแม่ปิ่นเรียกว่าอะไรคะลูกสาวหรืออะไร
ก็เรียกจูเน่นะคะเรียกจูเน่ค่ะ
แล้วพา
ใช่ไหม
แล้วพาเจ้านายไปเจอที่บ้านเรายังคะ เขาถาม
เออ ยังยังไม่มีโอกาสเลยค่ะ
อ่า สำหรับเราเจ้านายเป็นคนยังไงคะ
เจ้านายเป็นคนยังไงเหรอคะ เขาเป็นคน
อายืนฟังนะ
เขาเป็นคนที่ มีหลายมุมค่ะ มีมุมที่แบบนิ่งๆ มีมุมสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าจริงๆพื้นฐานหนูว่าเขามีความอ่อนโยน ใช่ค่ะ
สเปคตกไหมคะ
สเปคหนูไหมเหรอคะ ก็ ก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งค่ะ ค่ะ น่าสนใจ
หน้าแดงแล้วเนี่ย
เจ้านายน่ารักไหมคะเจ้านาย
แดงหมดแล้ว เอาใหม่พูดใหม่พูดพูดอีกรอบหนึ่ง
เจ้า
อะไรนะอีกทีนี้
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นเธอเป็นคนดีคนหนึ่ง
ใช่แต่เพชร
ใช่เป็นคนที่ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นคนที่ดี หนูก็ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้คิดกันอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ